อ่ะมาเลยไม่ต้องวางตรงนี้ก็ได้ค่ะได้ยินอ่ะมีคำถามว่าไงคะพูดมาดิ
ถามว่าถ้าเวลาเราจะดูจะดูดูดวงให้ลูกค้าใช่ไหมคะมันต้องมีขันธ์ห้า
อืม
อยากทราบว่าขันธ์ห้ามีอะไรบ้างคะ
จริงๆเอ๋ไม่เคยบอกนักเรียนของเอ๋นะว่าต้องมีขันธ์ห้านะ
ค่ะต้องมีดูดวงต้องมีขันธ์ห้าค่ะ
ไม่ ไม่มี ครูมีขันไหมคะ
ไม่มี
เคยเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านครูไหมได้เราไปดูก่อนก็ได้ครูไม่มีนะคะครูไม่เคยใส่พระด้วยนะคะนะคะบอกก่อนนะคะครูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตัวครูนะคะ อันนี้ก็คือไม่จำเป็นค่ะถ้าคุณอ่อนจริงๆอ่ะเพราะคุณอ่อนมากนะคะคุณก็ต้องมีศีลก่อนที่บอกว่าควรมีไหมคะแต่พี่มั่นใจว่าพี่เป็นคนมีศีลครบ พี่ต้องมีขันธ์ห้าไหมคะ นะคะขันธ์ห้าคืออะไรคือการเตือนสติของคุณ
ตอนนี้เป็นเหมือนตัวเองไม่ชอบของพระ
คุณมีขันธ์ห้าวันนี้คุณมีขันธ์ห้าถูกไหมคะคุณสอนให้คนที่มาดูมีขันธ์ห้าถูกไหมคะนี่คือสิ่งที่เตือนสติคุณ
เป็นคนที่ไหนก็ไม่ชอบ
นะคะพี่ไม่ได้บอกว่าหมอดูคนนั้นผิดหรือไม่ผิดบางคนทำไมต้องห้อยพระ เตือนใจเราไหมคะ บางคนทำไมต้องแบบทำพิธีกรรมนู่นนี่นั่นเตือนค่ะเตือนตัวเองถามว่าคนดีอะค่ะไม่ได้ว่าคนที่ไปทำทำบุญปฏิบัติธรรมไม่ผิดนะคนดีอยู่บ้านมีสติไหมคะ แต่คนที่มันขาดสติใช่ไหมต้องไปอยู่วัดใช่ไหม
มี
คนที่ไปวัดส่วนมากเป็นคนที่อะไรคะมีปัญหาชีวิตหนึ่งงานมีปัญหาสามีปัญหาครอบครัวมีปัญหาชีวิตมีปัญหาธุรกิจมีปัญหามีใครบ้างคะที่ใจใสๆแล้วไปวัด
ใช่
มีกี่คนคะ
น้อย
น้อยแทบจะน้อยมากถึงมากที่สุดนะคะอันนี้พระท่านพูดเองนะคะไม่ใช่พี่พูดนะนะคะพระท่านพูดเองนะคะทุกคนมีปัญหาแล้วไปวัดนะคะอันนี้คือขันธ์ห้าถ้าพี่อยากมีพี่ก็ทำได้ก็ทำเองค่ะ นะคะดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็บูชากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเราจะนับถือขันธ์ห้าทำด้วยตัวเองได้เลยไม่ต้องให้ใครไปขึ้นขันให้เรานะคะแล้วเราก็บอกว่าวันนี้สมมติทำไม่ได้สักวันแต่จะต้องปฏิบัติวันนี้หนึ่งวันทำได้ไหมคะ
แค่นั้น ใช่
จิตใจที่มันไม่ดีทิ้งไว้วันอื่นนะคะแล้วก็มาวันนี้ว่าวันนี้เราทำเรื่องนี้นะคะวันการดูดวงอ่ะพี่ว่าถึงบอกว่าคืนคุณต้องมีเป็นวัน
อืม
ไม่ใช่ทุกวันคุณจะดู นะคะเราต้องมีสมาธิหนึ่งต้องมีสมาธิสองต้องมีสติ นะคะสามมีปัญญาเพราะเราต้องแก้ปัญหาให้เขา วันนี้คุณยังขาดสติขาดปัญญาขาดสมาธิเลยแต่วันนี้คนเดินเข้ามาดูอยากได้ตังค์เขา เป็นยังไงคะ แก้ปัญหาให้เขาได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะเห็นไหมคะต้องมีขันธ์ห้าหรือเปล่าขึ้นอยู่กับคุณนะคะอยากมีพานครูหรือเปล่าขึ้นอยู่กับคุณนะคะมีหรือไม่มีก็ได้อ่ะพี่จะพูดเสมอนะคะว่าคนที่ไปไหว้พระไหว้พระเนี่ยกราบพระเนี่ยได้บุญไหมคะ
ได้
ได้บุญแต่ถ้าคนนี้มันมีอ็อกเซสซอรี่มากขึ้นนะมีดอกไม้ธูปเทียนแพรแล้วก็มีผ้าสามสีมีน้ำมูกน้ำมันได้บุญไหมคะ
ได้
แล้วมันได้มากกว่าคนที่ไหว้เฉยๆไหมคะ
ได้
เท่ากันไหม
อยู่ที่จิตใจ
อืมได้มากกว่ากันไหมคะ
อยู่ที่ใจเราค่ะ
เออนั้นคนจนก็ไม่ต้องมีได้สิทธิ์ดิถูกไหมคนจนที่ไม่มีเงินเขาไหว้คุณเขาไม่ได้บุญเหรอ
อืม ใช่อยู่ที่ใจ
ถูกไหมคะได้บุญเหมือนกันแต่แค่ accessory ของคนรวยมีมากขึ้นก็เอาสิคุณอยากมีพานครูจากเก้าชั้นก็เรื่องของคุณคุณอยากมีบายศรีกี่อันก็เรื่องของคุณคุณอยากจะมีเทวรูปสักอันหนึ่งตั้งให้มันศักดิ์สิทธิ์ก็เรื่องของคุณนะคะใจใสๆทำตรงไหนก็ได้วันก่อนนักเรียนก็ลงในคลิป TikTok ให้ดูแล้วนักเรียนถามว่าครูมันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างในการสักมันต้องมีหิ้งมีนู่นมีนี่ไหมเห็นไหมคะวันก่อนอาจารย์อ้อสักที่พื้นเลยค่ะ ลูกค้าคนนั้นถูกหวยหกหมื่นห้า เป็นไงคะมันต้องมีไหมคะ ถ้าคนจะโชคดีอะพระต้องมีวัดเนี่ยมันจำเป็นต้องมีโบสถ์ทุกวัดไหม
ไม่จำเป็นค่ะ
ไม่จำเป็นเห็นไหมหลวงพ่อหลวงพ่อเอ่อพุทธทาสท่านไม่มีโบสถ์นะคะมันขึ้นอยู่ว่าคุณอยู่แบบไหนคุณชอบแบบไหน นะคะแล้วแต่พี่จริตของพี่ เอาแบบไหนตามแบบนั้น จริตชอบแบบเรียบง่ายก็เรียบง่ายจริตชอบหวือหวาก็หวือหวาก็ไม่ได้บอกว่าผิดถูกไหมคะก็ชอบอลังการอะ แต่ถ้าชอบเรียบง่ายอะเหมือนพระพุทธทาสบอกว่าฉันชอบชีวิตเรียบง่ายฉันอยากมีชีวิตอย่างนี้อยู่ในป่าอยู่แบบอย่างนี้แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยของฉันต้องมีโบสถ์แบบร้อยล้านพันล้านฉันต้องมีแบบนี้ผิดไหมคะไม่ผิด
ไม่ผิด
นะคะไม่ผิดนะคะ มีคำถามอื่นไหมคะให้อีกหนึ่งคำถาม
เอาเอาคิดกัน